นมัสการพระอาจารย์บรรทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอังคารแรม 2 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสง วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส เสียบโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตก ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอรักคังและงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เลขมงคลวันนี้ เลข 3 เลข 5 และเลข 6 Mindset วันนี้ คงจื้อกล่าวไว้ว่า ไม่สำคัญว่าเราก้าวช้าแค่ไหน ที่สำคัญคือเรายังไม่หยุดก้าวเดิน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ